안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ILLIT นั่นเองกับเรื่องที่มีการทำข่าวมานะครับเกี่ยวกับชาร์ตผู้ฟังรายเดือนของ Spotify นั่นเองของฝั่ง Girl Group K-pop นะครับในตอนนี้มีการรายงานออกมาว่า ILLIT นั้นแซงหน้าวงรุ่นพี่นะครับอย่าง New Jeans และก็ Blackpink ขึ้นไป จากการรายงานนะครับของทาง Chart Master นั่นเองเป็นการแบบว่ารวบรวมวิเคราะห์ชาร์ตนะครับ Spotify ILLIT นั้นในตอนนี้เป็นวง Girl Group ที่มียอดผู้ฟังรายเดือนสูงที่สุดแล้วของ K-pop นะครับซึ่งมียอดทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านกับอีก เจ็ดแสน กว่าๆนั่นเอง ซึ่งจากการจัดอันดับทั้งหมด Top ห้า นะครับ ILLIT อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ตอนนี้กับยอดผู้ฟังอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะครับแล้วก็อันดับที่ สอง เป็นของรุ่นพี่ Blackpink อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก ล้าน ตามมาด้วยอันดับที่ สาม คือรุ่นพี่ New Jeans นะครับกับยอด สิบหกจุดห้า ล้าน อันดับที่ สี่ คือ LE SSERAFIM สิบห้าจุดหก ล้าน และอันดับที่ ห้า คือ G-Idle กับยอด สิบเอ็ดจุดแปด ล้านนั่นเอง ซึ่งเขาก็บอกว่าในตอนนี้ ILLIT เนี่ยสามารถที่จะดึงดูดความสนใจนะครับของผู้ฟังทั้งแฟนคลับของวงแล้วก็แฟนเพลงรวมไปถึงคนอื่นๆที่มาจากหลากหลายวงการให้สนใจได้ เพราะว่าเพลงของ ILLIT นั้นมีความดึงดูดสมกับชื่อเพลงที่บอกว่า Magnetic นั่นเอง แล้วก็ยังบอกว่าในตอนนี้ ILLIT นั้นก็เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่สามารถขึ้นไปอยู่ในบิลบอร์ดด้วยเพลงเปิดตัวแล้วก็กวาดชาร์ตต่างๆทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้เป็นอย่างดีทำให้คนเนี่ยสนใจ ILLIT เพิ่มมากขึ้นด้วยรวมไปถึงมีกระแสจากข่าวหลายๆด้านเนี่ยถาโถมเข้ามานะครับทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจวงมากขึ้นกว่าเดิมเพิ่มไปอีก เมื่อหาวงแล้วก็หาเพลงฟังต่อแล้วก็กลายเป็นว่าชอบเพลงไปซะงั้นเลยนะครับโดยกระแสของ ILLIT นั้นเนี่ยถูกพูดถึงจากหลากหลายด้านมากๆเลยนะครับมีทั้งกระแสด้านบวกแล้วก็กระแสด้านลบและประเด็นดราม่าอื่นๆที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ระหว่างสงครามสองตึกนั่นเองแต่ว่าในเรื่องของเพลงเนี่ยเขาก็บอกว่า Magnetic นั้นเป็นเพลงที่ดีจริงๆคนเนี่ยสามารถฟังได้เรื่อยๆฟังซ้ำๆเหมาะกับการสตรีมแล้วก็เป็นเพลงที่ทุกคนเนี่ยเมื่อฟังจะต้องรู้สึกแบบว่าชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเลยทำให้การสตรีมหรือว่ายอดชาร์ตต่างๆเนี่ยมันดีนะครับโดยเฉพาะ Spotify ที่คนใช้กันทั่วโลกแล้วก็เพลงนี้ดังจริงๆเพราะติดชาร์ตทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยทีเดียวทำให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นตัวเพลงดีตัววงก็ดังไปพร้อมๆกันไปอีกก็เลยทำให้ ILLIT เนี่ยได้รับความสนใจมากขนาดนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้กับการวิเคราะห์มานะครับก็ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้มาเม้าท์มอยกันแต่ในตอนนี้ ILLIT นั้นอยู่ในอันดับที่หนึ่งของยอดผู้ฟังรายเดือนจากเกิร์ลกรุ๊ป k-pop สูงที่สุดนะครับขออนุญาตมาเลยทีเดียวแซงหน้ารุ่นพี่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งได้ด้วยยอดสูงสุดนั่นเองก็ร่วมยินดีกับ ILLIT กันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง